สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเฉลยข้อสอบกสพทคณิต1ของปี 2561 นะคะ ข้อที่ 2 สอบเมื่อเดือนมีนาคมนะคะ ทีนี้เป็นข้อสอบเรื่องจำนวนเชิงซ้อนเนาะทีนี้โจทย์เขาบอกว่าให้ i กำลังสองเนี่ยเท่ากับ-1ทีนี้ให้หาค่าของ i ยกกำลัง101บวกกับ i ยกกำลัง101 factorial นะคะว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าใดวิธีทำก็คือจากที่เราเนี่ยเรียนมาแล้วเนาะว่า i ยกกำลัง n ของเราเนี่ยมันจะมีได้ทั้งหมด4กรณีก็คือกรณีแรก i ยกกำลัง n เนี่ยจะเท่ากับ i เมื่อ n หารด้วย4เหลือเศษ1โอเคไหมก็คือถ้าสมมุติว่า n ตรงนี้เป็นตัวเลขอะไรแล้วเราเอามาหารด้วย4แล้วมันเหลือเศษ1เนี่ยแสดงว่าทั้งก้อนนี้มันจะเท่ากับ i กรณีที่2ก็คือ i ยกกำลัง n จะเท่ากับ-1เมื่อ n หารด้วย4แล้วเหลือเศษ2เหลือเศษ2โอเคนะกรณีที่3ก็คือ i ยกกำลัง n เนี่ยจะเท่ากับลบ i เมื่อ n หารด้วย4แล้วเหลือเศษ3กรณีสุดท้ายก็คือจะเท่ากับ i ยกกำลัง n เนี่ยจะเท่ากับ1เมื่อ n หารด้วย4แล้วเหลือเศษ0หรือว่าหารด้วย4ลงตัวนั่นเองโอเคนะ4กรณีนี้ทีนี้จากโจทย์เขาบอกว่าเขาถามหา i ยกกำลัง101ถูกไหมทีนี้เราก็มาพิจารณา i ยกกำลัง101กันก่อนพิจารณา i ยกกำลัง101ทีนี้ n ของเรามันก็คือ101ถูกไหมแสดงว่าเราต้องเอา101เนี่ยไปหารด้วย4แล้วดูว่ามันเหลือเศษอะไร101หารด้วย4เนี่ยมันจะได้25เศษ1แสดงว่า i ยกกำลัง101ของเราเนี่ยมันจะเท่ากับ i เพราะว่า n ของเราก็คือ101มันหารด้วย4เนี่ยมันเหลือเศษ1มันก็จะเท่ากับ i ได้แล้วว่า i ยกกำลัง101ของเราเนี่ยมันจะเท่ากับ i ทีนี้พิจารณาต่อพิจารณาตัวไหนต่อพิจารณาตัว i ยกกำลัง101 fact ทีนี้เราต้องเอา101 factorial หารด้วย4โอเคไหม101 factorial หารด้วย4 101 factorial เนี่ยมันก็คือการที่เราเอา101คูณ100คูณ99คูณไปเรื่อยๆคูณ4คูณ3คูณ2คูณ1แล้วก็หารด้วย 4ตัวนี้โอเคไหมทีนี้ถ้าเราสังเกตเห็นก็คือ4ตัวนี้กับ4ตัวนี้มันสามารถตัดทอนกันได้เราก็ตัด แสดงว่า มันหารลงตัวไหมหารลงตัวจะได้ว่า i ยกกำลัง101 factorial เนี่ยจะเท่ากับ1เพราะว่า n ของเราก็คือ101 fact เนาะหารด้วย4เนี่ยมันหารลงตัว มันก็จะได้เท่ากับ1เหมือนอันนี้ เราก็จะได้ว่านั่นคือ i ยกกำลัง101บวกกับ i ยกกำลัง101 fact เนี่ยมันจะเท่ากับ i บวก1ซึ่งตรงกับ ช้อยข้อที่3เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ1บวก i ก็ได้เพราะว่าการบวกเนี่ยมีสมบัติการสลับที่เนาะคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่3นั่นเองค่ะ